สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาเดินทางไปติดตามตัวเลขกับแม่ดอกพะยอมครับแม่ดอกพะยอมฝันแม่นเนาะครับงวดที่ผ่านมาครับสี่ห้าสี่ห้าครับรวยยกช่องเนาะครับเนาะ ผีเด็กน้อยมายกมือให้ครับ ผีเด็กน้อยมายกมือใส่สี่ห้าครับ กับมีโชคใหญ่ครับตามต่องวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ เป็นผีเจ้าที่เจ้าทางผู้ยิ่งครับ มากระซิบข้างหูครับบอกเลขสามตัวครับเลขออกแล้วซื้อเอาโลดสามตัวบนสองตัวล่างเด็ดเด็ดงวดวันที่หนึ่งครับสิเป็นตัวไหนครับตอนนี้แม่ดอกพะยอมพร้อมแล้วครับไปรับชมรับฟังกันครับกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะ สวัสดีครับแม่ดอกพะยอม
จ้
สวัสดีค่
สวัสดีคร
า สวัสดี
ะคุณแม่
ับ
ลูกสวัสดีจ้า
พยอมสวัสดีค่ะ
ตามต่อแม่ดอกพะยอมครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะงวดที่ผ่านมาผีเด็กน้อยยกมือให้แนวไหนครับคือถูกตรงๆแท้
ค่ะ
ลูกอยู่นั่นติล่ะลูก
ครับคุณแม่
มันเป็นไปบ่เป็นเนาะ
ครับนี่นี่นี่เอาถือถือให้
มันไปเป็น
เอฟ ซีเบิ่งนะครับ
อืม เนาะ
นี่ครับ
มันก็บอก แต่มันหักยกมือ มันก็บอกว่า นี่ล่ะ คืออัน อันห้าสองเก้ามันว่า
ครับ
บัดนี้มันเพิ่นยกมือให้
ครับ
มันก็ยกมือที่แม่ลงคลิปไป มันก็เฮ็ดจั่งซี้เนาะ
ครับ
นี่ที่ลูกถาม
ค่ะ
เดี๋ยว
ว่าแม่มันเฮ็ดจั่งใด มันเฮ็ดจั่ง
มันเฮ็ดมันเฮ็ดแนว
ค่ะ
ซี้แหมลูก
นี้
ค่ะ
บัดนี้คือ คือเพิ่น คือหมู่เพิ่นว่า เอ้า ฝันจั่งซี้ เด็กน้อยมันก็เป็นหนึ่งคือบ่บอกแหน่ มันออกหนึ่งสี่หก โอ้ อั่น หนึ่งสี่ห้าเพิ่น
แม่นครับใช้คุณแม่
ค่ะ
ว่า
ยกมือค้างไว้เบิ่ง
อืม
เออนี่ๆ
ล่ะครับนั่นมันก็มาตรงปานใดล่ะครับนี่นี่
เออมันก็เฮ็ดจั่งซี้นี่เด็ก
อืม
ครับผม
น้อยนั่น
ครับ
ค่ะ
นี่ ก็เลยว่า
เด็กน้อยมาบอกเนาะ
เออ ก็เลยว่า นั่นล่ะ ก็ว่าห้าสี่ห้าห้าสี่ก็ว่าเนาะ
ค่ะ
ก็ว่ามัน
แม่นครับ
ค่ะ
สิออกตัวนี้ก็ว่า มันออก
ค่ะ
สี่ห้าห้าสี่
อีหลี
อืมออก
แม่น
ออก ห้าสี่
นั่นล่ะ
เด็กน้อยก็น้ำหนึ่งคันถ้าเอาเป็นนี่
งวดเออนำหนึ่ง เพิ่น เพิ่นว่าเป็นหนึ่งเดะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าคือกันเด็กน้อยเป็น
หนึ่งสี่ห้า
อืม
หนึ่งเพิ่นว่า
ถ้าตีเป็นเนาะ
นั่นล่ะ อืม ก็คันเพิ่นติ อั่น เพิ่นว่าคือบ่บอกสิ สิแปลให้เพิ่นว่า
อืม
ผู้เพิ่นแปลเลขเป็น
อืม
ครับ
ค่ะ
เอาลูกอะ นั่นล่ะ
อ้าวบัดทีนี้
บัดนี้เมื่อคืนนี่เนาะต่อเลยเนาะ
แก้มือใหม่
อั่น
ต่อเลยครับรวยต่องวดเลยครับ
เออ บัดนี้เมื่อคืนแม่ก็ฝัน ก็ฝันเมื่อคืนนี่ล่ะตัวนี้
ครับ
ค่ะ
แต่ก็บ่รู้เดะว่าลูกสิมาหา
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าฝันฝัน
ค่ะ
ก็ฝัน ฝันเห็นอยู่ว่า เลขตัวเก่านี่ล่ะ เลข เว้าง่ายง่ายว่า แต่เป็นผีเป็นหยังก็บ่รู้ดอก แต่เพิ่นบอก
ค่ะ
มาบอกในความฝันนั่นนะ
อืม
โอ้เห็นโตอยู่บ่ครับ
เพิ่นมาบอก
ก็เห็นโตบัดเทิงเพิ่นบอกใส่หูนำนั่นล่ะ ก็ได้ยิน
อืม
กระซิบ
ก็ลุกเลยคือกันนี่ก็ได้
อื
ก็ลุกขึ้นเลย
ม
เอาเงินลุกขึ้นเลย
บอกเทิงสามโตสองโตเดะ
โอ้ครับ
งวดนี้
อืม
ๆๆๆอืม
แต่ว่าบ่แม่น บ่แม่นเด็กน้อยดอก แต่ว่าเป็นคนก็บ่รู้จักคือกันอีก
อืม
ย่างผ่านก็เว้ากัน แล้วเพิ่นก็เว้าให้ฟังว่าเลข
เป็นเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชายคะ
แม่หญิง แม่หญิงเลย
เป็นเสียงผู้หญิง
แม่หญิงเลย ตัวนี้
อืม
ตัวนี้เป็นแม่หญิงที่เว้ากัน เพิ่
ครับ
อืม
นบอกมานี่
ค่ะ
เป็นผู้หญิง
แต่บ่รู้ว่าเป็นผีหรือเป็นหยังก็บ่รู้ในฝันน่ะ เพิ่นบอกมาจั่งซี้
ค่ะ
แต่แม่ก็บ่รู้จักหน้าเพิ่นอีกล่ะตัว
อืม
ครับ
นี้ก็ดาย
เพิ่น เพิ่นมาเว้าใส่หู
แปลกหน้า
จ้ะอืม
อืม
ผู้หญิงแปลกหน้ามาเว้าใส่หู
เออ มา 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 มาบอกเลยล่ะ ก็มา มาบอกเลขนั่นล่ะ
อืม
บอกเลยนั่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่แม่ก็จำได้อยู่
ค่ะ
ก็นี่ล่ะ ที่คืองวดนี้ล่ะแม่สิเอาให้นี่ล่ะเป็นแนวทางเบิ่งอีก
พี่ ครับ
ค่ะ
เบิ่ง
ครับ
ค่ะ
เผื่อมันโชคมันหมานนำกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
นิดหน่อยก็ยังดีไป
ค่ะ
ครับ
อืม นี่ล่ะเพิ่น เพิ่นฝัน เพิ่นบอก บ แม่ฝันน่ะเพิ่นบอกว่า อั่น เลขมันสิออก สามสองหก เด้อเพิ่นว่า
สามสองหก
เลเออ เลขล่างมันสิออก หกสี่ เพิ่นว่าจั่งซี้
หกสี่
หกสี่ เพิ่นว่า หกสี่ นี่แม่จำแม่นแรงเดะ
ครับ
อือ จำแม่นอีหลีเลย
อืม
แต่ว่า สามสองหก นี่ คือเพิ่นเว้าก่อนนั่นนะ เพิ่นเว้าแรกเลย
อืม
บัดนี้เพิ่นก็มาเว้าอีกว่า หกสี่
ครับ
อืม
เพิ่นบอกเลขนั่น
ค่ะ
นั่นล่ะแม่ก็ได้ยินจั่งซั้นล่ะ แม่ก็รู้เมื่ออีก
อืม
อีก แม่ก็ลุกเลยคือกันนี่ก็ดาย แม่ก็ลุกขึ้น เขียนไว้อีกเดะ มื้อคืนก็เขียนไว้เดะ
โอ้
อ๋อค่ะ
มื้อเช้านี่
ค่ะ
ย้านลืมเนาะครับ
เขียนไว้อีก อือ มีเลขฝันอีกแล้วตั่วนี่ว่าซั้น คือคันฝันนี่ฝันต่องวดอยู่ลูก อีหลี
ฝันต่อวีกต่องวด
ตั้งแต่ตั้งแต่งวด คิดเบิ่งตินี่งวดที่สาม แต่งวดแรกเห็นบ่แม่ฝันว่าจับกบได้กบน่ะ ตอนมันออก แปดเก้าเก้าแปด
อืม
น่ะ
นั่น
ครับ
นั่นล่ะงวด งวดแรกที่แม่ฝันมันเข้านะ
ค่ะ อืม
เออ บัดก็งวด
มาหาสี่ห้าบัดนี้
สี่ห้า ห้าสี่ห้าสี่นี่ล่ะ แล้วก็มางวดนี้ล่ะ
อืม งวดนี้ก็ฝันอีก
แม่น
ฝันต่อวีกต่องวด
แม่น นี่ล่ะคือที่แม่ฝันมันก็มีแบบนี้นี่ล่ะ
ค่ะ
ผีเด็กน้อยมาหาบ่ล่ะครับ ที่ ที่เคยมายกนิ้วให้น่ะครับ
บ่มีแม่ บ่ บ่ บ่เห็นลูก แต่ว่าเป็นแม่หญิงบาดเที่ยวนี้
โอ้ เป็นผู้หญิงครับ
เป็นผู้หญิงก็อายุกลางกลางคนนี่ล่ะ
แม่หญิง
ก็บ่เฒ่าเดะกลางกลาง
ครับโอ้บ่เฒ่า
อืม
คน
ครับ
อืม
นั่นล่ะ เพิ่น เพิ่นมาบอกหั้นนะเพิ่นก็มาบอกใส่หูก็ได้ยิน
อืม
เพิ่นว่าเลขสิออก สามสองหก เด้อเพิ่นว่า
สามสองหก
บัด บัดนี้เพิ่นก็
เลขสิออก
เพิ่นก็ว่าอีกว่า หกสี่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ หกสี่ ว่า
อืม
หกสี่
จั่งซี้ เออ ลง ลงท้ายว่า หกสี่ แม่ก็เลยรู้เมื่อ เอ้า ฝันเห็นเลขตั่วนี่ว่าซั้น ฝันอีกแล้วตั่วนี่ ก็เลยว่าจั่งซี้
อัน หกสี่ นี่เราเอา เก้าสี่ กันไว้นำเนาะครับ คุณแม่ดอกพะยอมเนาะครับ
แม่น ก็เอาหัวขึ้นก็
หมุนขึ้น <chuckles>
หัวขึ้นหมุนขึ้นก็ได้ หมุนขึ้นก็ได้
ครับ
เลขหกเป็นเลขเก้ามันก็เป็นไปได้คือกัน
ครับ สามตัวก็ให้ตัดเล่นสลับกันอยู่ในนี้
แม่ตัดเลนตัดเลน สามสองก็แล้วแต่ หรือหกสอง
ครับ
สองหก ก็
อืม
นั่นล่ะ แล้วแต่มุมมอง
ครับ
แล้วแต่สิ เล่นแล้วแต่สิตัดเล่นแม่คิดว่านี่ล่ะเพราะว่าแม่ฝันคักอยู่นะ
ครับ คัก
อืม
งวดงวดนี้แม่น
เลย ครับ
นี่ล่ะก็มีเท่านี้ล่ะที่แม่ฝัน
โอ้ย ขอบคุณคุณแม่ดอกพะยอมครับ ขอบคุณครับแม่ดอกพะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ยอม
ขอบคุณ
จ้าจ้าอืม
ครับตัวเลขกันนี่ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ
ค่ะ
ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับแม่ดอกพะยอมเนาะครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับสาม สอง หก สาม สอง หกหรือว่าหกสี่ หกสี่ครับวงกลมเลยมันใจแห้งหกสี่นี่ครับหรือว่าสาม สอง หกก็ตัดเลนครับกันไว้นำครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ